สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพุดบุปผา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายนี่นะคะ โดยริบบิ้นสี่เส้นนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบสาม เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวามือ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วกดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ เราก็จะนับตรงฐานของเส้นที่สี่นะคะ นับมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ เราจะนับมาสี่ช่องนะ จับริบบิ้นหมุนมาเลย แบบนี้นะคะ ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สี่นี่นะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นยาวนี้นะคะมาสาน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาในลักษณะนี้นะ อ้อมมาฝั่งด้านขวามือนะคะ หลังเส้นนี้นะ นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบน พับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบถัดมานะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะเอาริบบิ้นที่ถูกอ้อมมาด้านหลังนะคะ มาสาน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเหมือนกันนะ อ้อมมาในลักษณะเดียวกัน แบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบถัดมา นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ นี่นะคะ พอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดตามกลีบริบบิ้นเลยนะคะ ให้รับกับกลีบด้านบนนะ นี่นะคะ เราก็จะตัดแบบนี้เลย นี่นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดบุปผา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ